อ่ารีวิวแกะกล่องนะครับ สินค้ามาใหม่ มานานนั่นแหละ แต่ว่าใหม่เรา ผ่อนจาก Shopee นะครับ แกะก้นเลยครับ ง่ายดี
บล็อก
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วนี่
สภาพกล่องนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ สองพันสามร้อยห้านิวตัน
มันกล่องมันดีวะเนี่ยบอล
น่าจะใช่ Serial Serial x หกศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสองแปด ไม่มีอยู่เนี่ย ไม่เหมือนดีวอต แบตหกแอมป์ ยี่สิบโวลต์ ที่ชาร์จในแบตก้อนเดียวนะครับ น่าจะมีแบตสองก้อนนะ อันนี้อะไร ปรับอะไร อ๋อ ยิงเข้าเหรอ ถ้ากดคลายออกมันจะเข้าเกียร์สี่เลย นะ แบตกดเช็คสถานะได้ไหมเนี่ย Make in Thailand ป่ะ โอเคพี่แบบ จบคลิป